มาดูครับมินิเกมของเรามีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ครับเชิญเลยฮะ มีอะไรบ้างฮะ
กรรไกร
กรรไกร
ปากกาน้ำเงินปาก
โอ้มีปากกาหลากหลายสีนะฮะเอ๊มีกรรไกรก็ต้องไว้ใช้
ตัด
ตัด
ตัดมีปากกาต้องไว้ใช้
เขียน
เขียน
อะไรที่ตัดอะไรที่เขียน
กระดาษ
กระดาษ
โอ้ นี่เดาว่ากระดาษนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเดาอย่างนี้อุปกรณ์มาเลย
แหมน้องๆเดาถูกแล้วล่ะครับว่าจะต้องตัดกระดาษอย่างแน่นอนแต่ตัดกระดาษของเราในวันนี้จะมีความพิเศษอย่างไรมาดูพร้อมๆกันเลยครับ
เห็นแบบนี้แล้วนะครับมีช่องต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีตัวอักษร A สี่ตัว B สี่ตัวและ C ทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับชื่อเกมนี้ก็เลยเป็น A B C แบ่งสี่ชิ้น
และมินิเกมในวันนี้ก็มีชื่อว่า ABC แบ่ง สี่ ชิ้น น้องๆ จะต้องตัดกระดาษนี้ตามแนวช่องสี่เหลี่ยมให้มีรูปร่างเหมือนกันและจำนวนช่องเท่ากันโดยกระดาษที่ตัดออกมานั้นจะต้องมีตัวอักษร A B และ C อย่างละหนึ่งตัวอยู่ในนั้นด้วยหากทำสำเร็จรับชิ้นละ เจ็ดจุดห้า คะแนนครบ สี่ ชิ้นรับ สามสิบ คะแนนเต็มครับ
เคยเล่นเกมแบบนี้ไหม
ครั้งนี้ครั้งแรก
ครั้งแรกขอให้โชคดีครับ วางไว้ตรงนี้เลยนะฮะ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลา ไปครับ ลุยลุยลุย
เอาละครับตอนนี้เวลาสิบนาทีได้เริ่มต้นขึ้นแล้วมาดูแนวคิดของน้องๆทีมนี้กันครับ
แยกกันก็ได้ครับคิดแยกกันหรือจะคิดรวมกันก็แล้วแต่นะฮะ
สามสิบหกมันก็มีสามสิบหกช่องเป็นไงวะสี่
สี่
สี่เก้า หก
แม่เริ่มต้นมานี่ก็นับจำนวนช่องกันเลยครับว่ามีสามสิบหกช่องจะตัดได้รูปสี่รูปก็ต้องมีรูปละเก้าช่องถึงจะตัดพอดีแต่จะตัดออกมารูปแบบไหนล่ะครับถึงจะมี A B C อยู่ด้วย
เดียวกันหรือว่าจะแบ่งกันคิดได้นะฮะแล้วแต่นะฮะ นี่ เอฟ
ตอนนี้น้องๆนี่ลองร่างดูแล้วล่ะครับอย่าลืมนะครับว่าต้องมีตัวอักษร A B C อยู่ให้ครบนะครับ
เอาละครับได้ เหมือนจะได้ สองรูปแล้วนะฮะ
แหมความคิดแรกนี้ทำออกมาได้สองรูปครับซึ่งมี A B C อยู่ครบรูปร่างเหมือนกันซะด้วยอย่างนี้ก็ได้ชิ้นละ เจ็ดจุดห้า คะแนนแต่หากอยากได้สามสิบเต็มนั้นก็ต้องตัดให้ได้สี่ชิ้นผมบอกเลยนะครับว่ามีวิธีการตัดได้อย่างแน่นอนครับ
ว่าไงครับว่าไงครับน้องเอฟ
เหลือมันไปต่อหา A ไม่ได้
หา A ไม่ได้เพราะ A นี้ไปแล้วนี้ไปแล้วถูกไหมฮะ
อันนี้เอาไว้ฉุกเฉิน
C กับ B นี่มันจะไปหา A ต่อไม่ได้แล้ว
แหมก็อย่างที่น้องๆทราบเลยแหละครับหากตัดตามสองรูปนี้แล้วตัวอักษร A B C ที่เหลือก็จะไม่สามารถนำมาเชื่อมต่อกันได้เลยมีเวลาเหลือก็ต้องลองวิธีอื่นกันแล้วล่ะครับ
แล้วนะครับเริ่มทำแล้วนะครับ
เฮ้ยเนี่ยเอ็มติดกันอ่ะเขาว่ามันต้องแยกชิ้นได้นะเว้ย
เออว่ะใช่
ไม่งั้น A มันจะรวมกันถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
A มันจะต้องแยกชิ้นหมายถึงนี้ต้องถูกตัดเหรอ ช่องนี้ต้องถูกตัดนะ
ครับ
อ๋อเอาละเริ่มมีแผนแล้วนะฮะ
เอาละครับเหมือนจะมีแนวความคิดเพิ่มเติมเพราะการที่มีตัวอักษรเดียวกันและเรียงติดกันอยู่สามตัวแบบนี้แสดงว่าจะต้องถูกตัดแยกออกจากกันแน่นอนเพราะในหนึ่งชิ้นจะต้องมีอักษรชิ้นละหนึ่งตัวเท่านั้นซึ่งก็น่าจะทำให้เดารูปร่างได้ง่ายขึ้นและขอย้ำคุณผู้ชมนะครับว่าสามารถตัดได้สี่ชิ้นอย่างแน่นอนครับ
มีทั้งหมดสามสิบหกบอกว่าถ้าตัดสี่สี่ชิ้นเท่าๆกันเนี่ย
เราจะตัดท่าไหนวะเนี่ย
เออ
ต้องชิ้นละเก้า
แต่จะตัดทางไหนนี่สิ
แต่เก้าไหนนี่สิครับโอ้โหนี่
<laughs> ขออีกแผ่นครับ
ก้าวไหนมีปัญหา
เอามาขออีกแผ่นครับ
ระหว่างที่พยายามหาวิธีอยู่นั้นพวกเขาก็ยังมีวิธีการตัดให้ได้สองชิ้นเผื่อไว้แล้วด้วยไม่รู้ว่าแผนต่อไปจะเป็นอย่างไรครับ
สิบห้า
ตัดสิบห้าคะแนนเอาไว้ก่อน
ตอนนี้ได้ได้สามไหมครับได้สามไหมฮะ
ยอมแพ้แล้ว ไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้สาม
ยอมแพ้แล้ว
สิบห้าคะแนนไว้ก่อน
ได้ไหมเนี่ย
ยังไงก็ถือว่าปลอดภัยครับเพราะรู้ว่าจะหมดเวลาก็รีบตัดสองชิ้นเอาไว้เลยซึ่งเวลาที่เหลือเพียงสามสิบวินาทีก็ต้องมาลุ้นให้ถึงที่สุดครับเผื่อว่าจะสามารถหาวิธีตัดสามชิ้นได้นั่นเองแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทันเวลาหรือไม่ครับ
นี่ลุ้นสามนะฮะลุ้นสามไม่เอาสี่นะลุ้นสาม สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา โอ้โห นี่ปิดหน้าเลยนะเศร้าเลยอะเศร้าเลยตรงนี้ฮะสองชิ้นที่ว่า รูปเดียวกันเลยนี่ประกอบไปด้วย A B C มี A มี B มี C เหมือนกันนะฮะอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ครับอย่างนี้ก็ สองชิ้นก็กี่คะแนนครับ
สิบห้าคะแนนครับ
สิบห้าคะแนน
ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ สิบห้า คะแนนของป้อมนาคราชด้วยนะครับซึ่งต้องบอกครับว่าการวางแผนของเขานี่มาถูกวิธีมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการตัดแยกตัวอักษรและจำนวนช่องเพื่อทำให้ได้สี่รูปแต่สุดท้ายก็ไม่ทันเวลายอมตัดไปเพียงสองรูปที่สามารถคิดได้ตั้งแต่แรกรับ สิบห้า คะแนนไปก่อนครับคุณผู้ชม คราวนี้มาดูผลงานของทีมเซนหลุยส์ฉะเชิงเทรากันบ้างครับ
มาที่ทีมนะครับเซนหลุยส์ฉะเชิงเทรานะฮะมีโจทย์เดียวกันเลยครับพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
จับเวลามาครับ
แผ่นนี้มันมีสามสิบหกช่องใช่ป่ะแบ่งเป็นสี่ชิ้นแล้วว่าชิ้นหนึ่งก็น่าจะเก้าช่องป่ะ
ไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันต่อเลยครับ แหมทีมนี้มีแนวคิดแรกเหมือนกันเลยครับคือแต่ละชิ้นนั้นจะต้องมีเก้าช่องจึงจะสามารถตัดได้พอดีนั่นเอง
มันเป็นเก้าเก้าช่องใช่ป่ะเหลี่ยมอ่ะน่าจะเป็นเก้าเหลี่ยมใช่ป่ะ
ยังไงออกมาเป็นเก้าเหลี่ยมคือฮะ
ก็เรามันมีเก้าช่องใช่มีเก้าด้านแสดงว่ารูปที่ออกมาต้องเป็นรูปที่มีหลายเหลี่ยมถึงเก้าเหลี่ยม
เก้าช่อง มันจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมธรรมดา
ถูกแล้วแหละครับว่าจะต้องเป็นรูปหลายเหลี่ยมแน่ๆแต่ว่าจะออกมาเป็นรูปไหนคุณผู้ชมก็ลองคิดตามไปด้วยก็ได้นะครับซึ่งวิธีการตัดจะให้ได้สี่รูปพอดีนั้นทำได้ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ซึ่งพวกเขานี่ก็พยายามร่างอยู่หลายรูปแบบเลยแหละครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าพวกเขาจะได้มากี่ชิ้นกันครับ เอาละครับดูเหมือนว่าน่าจะได้สองรูปที่เหมือนกันแล้วจะถูกกติกาหรือไม่ครับ โอ้โหเป็นรูปที่เหมือนกันและก็มี A B C อยู่ในนั้นด้วยทั้งคู่ครับอย่างนี้ก็รับแน่ๆชิ้นละ เจ็ดจุดห้า คะแนน
อ่าหนึ่งคนคิดหนึ่งคนตัดไปก่อนนะฮะ ตอนนี้น้องโบ๊ทได้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะคู่ไหนครับเปิบนี่พอดีเลยเป๊ะเลยนะฮะ ออกมาหนึ่งคู่แล้วนะครับ สิบห้าคะแนนนะครับ นาทีสุดท้ายครับ จะทำไม่ได้สามลูกไหมเอาลอง
ซึ่งเวลาที่เหลืออยู่นี้ก็ยังพยายามหาวิธีที่ตัดได้มากกว่าสองชิ้นครับซึ่งวิธีการตัดให้ได้สามชิ้นนี่ก็มีเช่นกันแต่ถ้าต้องการคะแนนเต็มนี่จะต้องตัดให้ได้สี่ชิ้นนั่นเองครับ
สามลูกไหมสามลูกไหม ถ้าสี่ไม่ได้สามก็ได้นะฮะ
ตรงไหนนะตรงเนี้ย ตรงนี้ อืมไปทางนี้ไปตรงนี้
จะลุ้นลุ้นกี่ลูกครับ
สาม
ลุ้นสามนะฮะลุ้นสามนะครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
โอ้โหแล้วก็หมดเวลาไปจนได้ครับน่าเสียดายจริงๆ
ทำไม่ได้สองรูปเหมือนกันคือสองรูปนี้นะฮะยังโชคดีตุนไว้ก่อนนะครับได้ไปสิบห้าคะแนน
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมเซนต์หลุยส์ฉะเชิงเทราด้วยครับที่สามารถคว้าไปได้สิบห้าคะแนนจากการตัดได้สองชิ้นซึ่งวิธีการตัดให้ได้สี่ชิ้นนั้นก็มีวิธีครับถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม ซึ่งก็เป็นไปอย่างที่น้องๆได้บอกเอาไว้ครับว่าช่องที่มีตัวอักษรเดียวกันอยู่ติดกันนั้นน่าจะเป็นแนวในการตัดออกนั่นเองและจำนวนช่องก็ต้องมีเก้าช่องที่ต่อเนื่องกันกลายเป็นรูปเดียวกันอย่างที่เห็นนี่แหละครับ